อากาศเปลี่ยนครับ เอาละสวัสดีทุกคนนะ โอ้ ตลาด ตอนนี้อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองครับ ไม้สิเขาบ่บุอันนี้ผมใส่ ปลั๊กไม้นะครับบ่ได้ใส่ไม้สด
เอาไว้เอาไปสำรองไว้ เอา
บ่มันเข้าอยู่
เดี๋ยวเอา บ่
อยู่ใกล้อยู่
ได้หยังดอก
บ่อัน
ใกล้กันนี่แหละ
บ่มันโดดอยู่แต่เสียงการไกลนี่มันสิเข้าบ่
เอาอันนี้เสียบยังไง
ก็เสียบไม้อัดนี่แหละก็มันอยู่ใกล้ปากอยู่อันนี้มันเข้าคนอยู่
เสียบไหม
นั่น
เอา
ก็ไม้ตอน ใส่ไม้
โอ้นึกว่าเสียบเขากล้อง
บ่ แต่อันนี้เอาไว้เลย เอา โอ้เหมือน อันตรายมาก <laughs> โอ้ยังดิ้นอยู่เลย ดิ้นเลย <laughs> โอ้กลุ่มโตใหญ่เลย
ต่างกันเยอะไหม น่าจะเยอะอยู่นะ เราซื้อกี่โล
เอากี่โล
เดี๋ยวเดินดูกันก็ได้
ย่างเหรียญก่อน
เออ
คลิปมันสิไว้พด
<laughs> จบ เดี๋ยวแวะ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  กุ้งหัวแก้วหัวมัน โอ้
ใจดี
ดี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 
ประมาณนี้ก็ได้นะไปย่าง
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อน เพราะว่า ตักเสร็จเราไปเดินดูอย่างอื่นต่อไง
อ๋อ แล้วค่อยแวะมาเอาอะไรหรือว่ายังไง
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาตัก
ร้านปิดหลายแต่ร้านบ่ค่อยเปิด
อันนี้กี่ตัวโลคะ
อันนี้3ตัว4ตัวโล
นี่มึกนี่
เสียงเลย
โอ้มึกงามๆเลยไกลๆเลย เอ้ยสุดยอด
ใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้เป็นหมึกสายหมึกไข่เขาอยู่
โอ้อันนี้มึกยังเนี่ยมึกตายบ่
สาย หมึกไข่
อ๋อนี่มีไข่บ่ครับ
นี่มีไข่
หมึกไข่ครับ
มึกไข่
อันนี้ได้กินนะไปลวก
เอาไป กะเพราไปย่าง
ได้อะไรก็ได้
แต่ไข่เหมือนกัน
แต่อยากได้อันนั้นด้วยไอ้250อ่ะ ฮะ เอาไปสัก2ตัวก็ได้มั้ง <laughs> ได้ไหม <laughs> เอาให้พอดีโลทำไม
เอาสักโลนึง ได้ ที่มันแน่นๆหน่อย
<laughs>
ตัวใหญ่ๆก็ ตัวนี้น่าจะโล
เป๊ะ
ขาดตัวหนึ่งก็น่าจะเกินนะ
อืม
โลขีด ตัวใหญ่กว่านี้ไหม
มันพอดีแล้วนี่ อ๋อ
อันนี้โลขีดอ่ะเป็นโลขีด
ประมาณเท่าไหร่
โลขีดก็350โลขีดเท่าไหร่
355
385 บาท
มันเลยมาขีดหนึ่งมาเพิ่มมา5 บาท
อันนี้เขาเรียกว่าหอยอะไรคะ
หอยแครงทั้งคู่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่
โอ้
อุ้ยลองเอาไปไหม
หึ
หอยสดนะจะเป็น
เออ
ตัวเบ้อเร่อเลยครับ
อันนี้มันไซส์เล็ก
โอ้ย
อันนี้ประมาณเท่าไหร่
ตัวโลเหรอ
ประมาณ
10 กว่า 20
ภาพมันบึบบับบึบบับครับ เสียงอาจจะค่อยๆหน่อย
น้อยจังตัวใหญ่
วันนี้ตลาด ไม่ค่อยเปิดร้านฮะ ร้านไม่ค่อยเปิด
ขายเนาะ
ร้านอาจจะน้อยนิดหนึ่งฮะ ร้านค้า ตลาดทะเลฮะ
ตั้งครับ
เท่าไหร่โลหนึ่งเนาะ
ครับ
ไม่ต้องหัวใหญ่ใช่ป่ะ
เอาเลย
ได้หมดครับ
วันนี้จะถึงโลเลยนะ
โอ้
เออระวัง ยังไงอะ
ฮะ
อ๋อ
เอาไหมเอาดิเอาดิเอาดิ
ลูกขอดู
อันนี้ป่ะ
ใช่ขอดูแมงดา
ราคาเป็นโตหรือเป็นโลครับ
คิดไปโลละ200
อ๋อเป็นตัวตัวละ200
เนี่ยไข่แน่นเลย
กินแบบไหนครับ
เนี่ยเขาย่างครับเขาย่างช่วงขีดตรงนี้ออก
อ๋อ
แต่ก็ดึงมันจะมีเส้นเมามันแต่ว่าเขา
โอ้มีเส้นเมาครับ
มันเส้นดำๆมันจะมีก็นี่แหละนี่
อ๋อ
เขาเข้าไปดูในยูทูบก็ได้เห็นแล้วนี่มันมีเส้นนี่อยู่ตรงนี้แล้วเขาตัดออก เวลาเขาหื่นออกมาก็ ขีด
กินหมองได้แน่ครับ นอกจากไข่ อ๋อกินแต่ไข่
ไม่แต่ไข่มันอย่างเดียวนะเนี่ยไข่ที่อยู่นี่
<laughs>
หรือว่าจะเป็นไข่มันเลยก็ได้
เอาไปตำแจ่วได้ป่ะครับ
เดี๋ยวนะคนละได้เหรอ
เพราะเขาไม่เส้นเมามันอยู่นี่ครับเขาย่างเสร็จแล้วเขาขีดอันนี้ออกเลยมันกระจายตัดอันนี้ออกเลย
ฮะ เดี๋ยวขอไปศึกษากันครับเอาไปกันครับ
ได้เดี๋ยว
<laughs>
อันนี้มันเริ่ม
กินเป็นมันกินเมา
อ๋อ
ไข่มันเลยกับมี
เอาแค่นั้นก่อน
จังหวัด
ขอเลขบัญชี อ๋อ
ยูบีนะครับ
ถุงเท่าใดครับ
ไอ้ปลาซิวแหละ
ถุงเท่าใดครับ
ไอ้ปลาอันนี้ใช้ L บ่ L 950 บาท
โอ้ เอาปิดเลยครับเดี๋ยวลบมันจะออก
อันนี้เก็บไข่ปูนี่ก็ เก็บเป็นไข่ปูหน้าเลย ไข่ปูมา
โอ้ปาด
ไข่ปูได้เหรอ
ไข่ปูนี่มัน6 600
ปูมา แพงสิแพงกว่าบ่ครับนี่
790 บาท
อ๋อโอ้
ถ้าเป็นไซส์ XL ก็ประมาณ1,350
790
อ๋อไข่ปูนี่เหรอ้
โอ
อันนี้มันมีไข่อยู่เหรอคะเนี่ย
มี
มัน
แล้วมีแล้ว
แล้ว
ตอนนี้เป็นตัวผู้ได้
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โอเคไม่เป็นไร
ถ้านี่เนี่ย650
อืม อืม
มันเป็นไซส์ S
โอ้
ไข่ปลาซิว
ไข่ปลาคือกัน
ใส่ไป
มากลับมาร้านเก่าครับ ดูกุ้ง กลับมาดูกุ้งต่อครับ
อากาศร้านนี้ ขอตัวใหญ่
ใสดี โอ้มีระบบย่างด้วย
อันนี้2 โล อันนี้ไซส์ใหญ่สุดในสาวันใช่ไหม ไม่ใหญ่สุด
อืม
ไซส์ใหญ่สุด แม่
ประมาณนี้แหละ
แม่บ่เห็น
ก็เห็นเลย เอามีกุ้งสีขาวด้วยกุ้งเผือก ตัวสีขาว นี่ครับ อะไรต่อโอ้กุ้ง
นี่เอาอะไรดี
เบลเลยเลยครับ
อันนี้แหละจ้า750พี่
อ๋อปูที่เสียนลังจับตัน
อันนี้มีไข่ อันนี้ไม่มีไข่ แล้วก็มีตัวใหญ่ก็มี
อ้าวบ่ตาย
อ๋อนี่หนูดูเฉยๆ
กินได้หลายกว่ามัน
ตัวใหญ่ด้วย ใหญ่สองตัว เนื้อเต็มเลย มีเนื้อเยอะไข่เยอะพี่ดู ไปดองเอาไปนึ่งนมสดค่ะ ใหญ่มากเลยพี่
700ใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ 750เอาไปให้พี่ราคา
2 ตัว 90
สองตัว
พิเศษ700
ยางนอกซะมันสิหมื่น
ไปครับ
เอาบ่เห็นไป
ถือแป๊บเดียวมือแดงเลย อ๋อ ใส่มา2 ถุง นี่ครับ ตลาดทะเลได้ประมาณนี้ เดี๋ยวไปกันต่อที่ตลาดต่อไปเลยครับไป ถึงตลาดผักแล้วแม่ไปใส่บัตร
อ๋อใส่ยังไงพี่แท้
โอ้ยไปพุ่นเหรอ
ใส่อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เราจะไปไหนแล้วแม่ไปไหนแล้ว
แม่ไปแล้ว
อ้าวไหน
สงสัย
เร็วมาก
ต้องการพักเพิ่มเติม
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมือง
ถือเอา ถือเอา
อุตส่าห์ว่ามาตลาดผัก ไป
ตอนนี้เราจะไปเดินดูแคบหมู
เอาตลาดผักข้างในมีแต่ขนม
เอาผักซุ่มตำแจ่วน้ำแล้วก็ผักซุ่มกินกับน้ำ
ฮะ อ๋อ
จะให้พี่สามเป็นคนตำแจ่วถ้าไม่อร่อยก็จะตำใหม่
<laughs>
ต้องใส่ถั่วตัดใส่ถั่วตัดก้อยสาม
ใส่อยู่
ก็คือ
บ่เบิ่งได้อยู่
แบบ
ชีจีนนี่ใช่ไหม
แม่นครับ
อันนี้อันหนึ่ง
ผักกินกับน้ำ
เอาไปสองรถ ฮะกำใหญ่บ่น่ะ เออ มันได้กินกลับอยู่แล้ว
แล้วพอยังอีก
มามีแล้วปะนะ
มามีแล้ว
อิหยังอีก จักแล้ว
พริกล่ะหรือยัง
เอาไหมเอาไหม
เอาพริกอะไรแล้ว
เอา 50 บาท 50 บาท
เอาสีเขียวได้ไหม
พริกอิหยังนี่หน่วยใหญ่
ไม่ใหญ่ ไม่ยัง
ก็ส่ำนั้นล่ะ
เอาสามอันก็ได้แล้ว เห็นแล้ว ที่แบ่ง
ก็เผื่อทำอย่างอื่นด้วยไง
หมายถึงเขาสิกินอิหยังแก้มดอกผัก
นี่ไงยอดคะน้า
หาเรียกเอาเลย
เคยกินไหม
อิหยังกวางตุ้งผักกาดผักหยัง
ไม่ผักคะน้า
อ๋อติ
เอาไป
<laughs> บอกบ่ถือจักเทื่อ
เดี๋ยวให้แม่เอาไปผัดอันนี้ตันเท่าไหร่คะ
เอาอย่างเดียว
แบ่งได้ ก็แบ่งเอาแค่ใบได้ไหม
<laughs>
ไม่ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เถอะหรือว่าแค่ไป คนละร้านนั่นน่ะ เดินไปมั่ว
เดินเพลินไปหน่อย
เอาแค่นี้ค่ะ เฮ้ยแต่ว่าผักชีแม่ไม่ได้ไปซื้อตรงนู้นปะ
เออซื้อไปเถอะ
อ๋ออันนี้แหละอะ
พอแล้ว
เอาแค่นี้ค่ะพี่ พอแล้วมะนาวพริกอะไร
มีถั่วตัดไหมคะ
ร้อยครับ
เป็น 80 บาทค่ะ
อินทผลัมหน่อย
โอ้โห
ลูกอะไรลูกอะ ลูกอะไร
ร้านเดียวกัน เอาอย่างอีกที่บ่รับโอนไหมตัวตัด
แม่นมั้ง
อันนี้ขายยังไงคะ
มีหอมไหมครับ หอม
หอมหัวแดง
หัวหอม
กระเทียม
ยังไม่ครบ100หรอก อ๋อ
พี่แอบดูสลิปเลยค่ะ
มีใครกินไข่เยี่ยวมาไหม ตอนนี้เราก็จะเดินออกมาอีกช่องหนึ่งเราจะมาดูของหวาน
เนี่ย สองแผงเขาสิกินภายในอาทิตย์หนึ่ง
<laughs> 1 สัปดาห์หมด
ไข่ไก่
โล2 โลเขาก็ขาย
ได้ไปตลาดใดต่อมัน
ตลาดบ้าน
ตลาดบ้านกลับบ้านเล่นมาบ่ ไม่อันนั้น
ขึ้นรถเก็บไปแล้ว
ฮะ ฝน กำลังเหมือนมาอีกแล้ว โอ้ ตัดต้นไม้ครับฮะ <laughs> ปวดดอก ไปแล้วครับคลิปนี้ประมาณนี้ซื้อของ
บรรยากาศ
บรรยากาศโอ้มัน มีแตลด
บ้านนี่ เป็น วิถีชีวิต
โอ้ <laughs> แล้ว